ฮะ
ถามงานแต่งแม่แอนเลยที่เราขับรถไปร่วมงานด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างเขา request มาหรือว่ายังไง
เออก็เป็นเป็นแผนที่เราแผนวางแผนกันไว้อยู่แล้วครับแล้วก็พอดีไปผมก็เลยมีหน้าที่ต้องเอารถไปเข้าฉากครับของงานแต่งแม่แอนครับ
อ่า
แต่ว่ารถมัน
ไม่รักดีเหรอ
ดื้อครับมันดื้อนิดนึงครับ
อ่า
ครับ
อยู่ๆมันก็ดับเหรอคะ
มันก็ดับอยู่กลางทางด่วนครับโอ้ก็พยายามเอ่อสตาร์ทเขาอะไรเงี้ยครับแล้วสักพักเหมือนเขา เขาตื่นครับเขากลับมา
อ๋อตอนแรกเขาใจเย็นอยู่
เขาหลับไปเลยครับเขาหลับไปเลยผมก็เลยพยายามปลุกเขาปลุกคุยกับเขามานะลูกงานแต่งแม่แอนลูกอย่าเสียหน้านะลูก
เออ เออ
เออ
อ่าผมก็สตาร์ทไม่ติด
โม moment
เออ
ย้อนย้อนกลับไปย้อนกลับไปนั่นคือแม่แอน request มาว่าอยากให้มันอยู่ในซีนนั้นหรือว่าโอ้บอกว่าถ้ามันมีอันนี้เข้าไปมันจะดูแบบ
สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยกันด้วยครับก็อยากจะเอาไปให้แม่แอนด้วยครับแล้วก็แม่แอนก็ชอบคันนี้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าแล้วก่อนหน้านั้นมีการ test มันสตาร์ทกันไหมว่ามันติดไม่ติดก่อนถึงวันงาน
test ทุกวันติดทุกวัน
อ่า
แต่มันมาหลับวันนี้
เออ
อ่า
แต่มันก็กลับมาครับก็โชคดีครับที่เขาหายงอนแล้วเขาก็ผมก็พาเขาไปได้ครับ
อ่า
moment ตอนแรกตกใจไหมพี่โอที่แบบว่า
ตกใจมากเพราะว่าอยู่กลางทางด่วนคนเต็มไปหมดเลย
อ่า อ่าแล้วมันเปิดประทุนด้วย
เปิดประทุนด้วยครับ
เราสองคนยังเรากับสองคนยังไงบ้างมันเลิกลากมา
ตอนแรกผมอยู่คนเดียวครับน้องจันจิไม่อยู่ครับ
อ่า
ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับพยายามคุยกับเขาแหละครับดูเช็คอะไรเขาเขามีอะไรรั่วไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็เข้าฉากทันใช่ไหมคะเข้าแบบเข้าซีนทันอ่าทัน
ทันครับทันครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขับอยู่ครับ
อ๋อ
เออตอนตอนนั้นโอ้รู้สึกยังไงบ้างพอมันเสียปุ๊บมันเลิกลากยังไงด้วยความที่เรารักรถเราก็รัก
มันเป็นเรื่องปกติของโอ้ยแล้วครับการที่เขารถรถเก่าเขางอนหรือว่าเขาเสียอะไรเงี้ยครับก็หาวิธีแก้ครับถ้าถ้าไม่ได้จริงๆผมก็เตรียมรถสไลด์ไว้แล้วสไลด์ไปที่งานเลย
เออ
อ๋อ
ครับ
เออทำไมเราถึงตัดสินใจขับไปพี่โอทำไมเราแบบว่าไม่เอาใส่ถังสไลด์ไปอะไรอย่างงี้
เอาเราตัวจริงอะเราต้องขับสิ
เออ เออ
เราสไลด์ไม่ได้อะ
เออ
เออ
ก็แต่เกือบสไลด์แล้ว ครับ
แต่ทันเนาะทัน
ใช่ครับ
มันมันแล้วพอมันสตาร์ทติดครั้งหนึ่งมันเพราะอะไรหรือว่าปล่อยสักพักหนึ่งแล้วค่อยให้มันขึ้นมาเอง
อืมไม่รู้เลยครับไม่รู้เขาเป็นไรครับ
เออมันเลิกลากมาด้วยความที่เราเป็นมาริโอนะแล้วรถเสียบนทางด่วนมันมีแค่ในละครนั้นแต่นี่มันในชีวิตจริงนะ
ครับผมก็
ซีนซีน
ในชีวิตจริงมันเยอะกว่าในละครอีกครับแล้วก็มันเป็นอยู่ทุกมุมเมืองเลยครับครับ
เออ
แล้วตอนนั้นพี่พี่จันจิก็ได้เดินทางมาหา
เดินทางมาหาซื้อกาแฟมาให้
อืม
แล้วก็นั่งนั่งในนั่งในรถเป็นกำลังใจให้ด้วยกันเหรอ
ใช่ครับก็นั่งเออใจร่มๆนะอะไรเงี้ย
เออแต่แดดมันร้อนนะ
แดดร้อนครับ
เออจริงๆมันมี moment เคยไหมที่ให้จันจิลงมาช่วยเข็นมันเคยมีใช่ไหม
มีครับมีครับ
เออ
ครั้ง
เขาก็พร้อมเนาะเขาก็พร้อมตลอดเวลาพร้อมเข็น
ครั้งครั้งนี้เขาได้เข็นไหมคะ
ครั้งนี้เขาไม่ได้เข็นนะครับ
ตลอดเวลา
เขาไม่เสียดาย
ครับผมเดี๋ยวเสียชื่อ
ไม่ได้เห็นภาพ
คือตาติดตาติด
เออ
บางคนก็แอบแซวไงว่าเอ้ยเอ็นดูจันจิอะไรอย่างเงี้ยบางทีต้องแบบ อะไรเข็นรถอะไรเงี้ยไปตากแดดเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยสงสารน้อง
ใช่ครับ สงสารครับบางทีแต่ผมก็สงสารตัวเองด้วยแล้วก็สงสารคนรอบข้างด้วยครับผม
เออ
แต่ก็คือเราใจเรารักไง
อืม
ครับ
รู้สึกดีแค่ไหนคะที่พี่จันจิพร้อมที่จะลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
คือบางทีก็ไม่อยากให้เขามาเจออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมัน
อืม แต่ชุดที่ไปร่วมงานมันดูไม่เอื้อกับอยู่บนทางด่วนทั้งคู่เลยเนอะ
โอ้โหครับ มันมันเต็มที่เลยครับใส่สูทอะไรเงี้ยครับ
เออมันใช้เวลานานมาบนทางด่วนที่กว่ามันจะติดอ่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้
ครับ
โอ้ แล้วตอนนั้นมีแผนสำรองมา
คือรอน้องก็ใจเย็น
ตอนนั้นมีคนแถวแถวทางด่วนครับน่ารักมากเขาก็เดินมาแบบ เข็นกระตุกได้ไหมพี่ผมบอกกระตุกไม่ได้เขาก็เลยเอากล่องมาเขียนว่ารถเสียอะไรเงี้ยมาวางไว้บนหลังรถให้โออะไรเงี้ยน่ารักมากใช่ครับน่ารักมากครับ
อ่า อ๋อช่วย save ให้เรานู่นนี่นั่น อืม
ใจคนไทยเนาะพี่เนาะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ใต้ทางด่วนตรงนั้นด้วยนะครับ
เออแต่
ถ้าไม่ได้พี่จะเสร็จเลย
แต่ยืนยันว่าเราก็ยังสู้ไปกับมันไม่มีการที่แบบว่าเข็ด
ไม่เข็นครับวันนั้นไม่ได้เข็นนะครับ
เข็ดหมายถึงเข็ดกับรถเก่า
อ๋อเข็ด ไม่เข็ดครับ
แม้เสียงรอบข้างจะบอกเราว่า
พอเหอะ
เออ
แต่เราไม่พอ
รถตู้เอ่ยรถอันนี้เอ่ย
รถเต่าครับ
รถเต่าเอ่ยเออ
มัน มันเป็นเสน่ห์ครับครับผมตอนมันพัง เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะพังตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นมีอารมณ์เสียไหมโอหรือว่ามองโลกในแง่ดีตลอดเลยว่าเดี๋ยวมันก็มา
คือ ผมก็พยายามซ่อมครับตอนนั้นก็โทรหาช่างอะไรเงี้ยครับก็ดึงสายดึงมั่วไปหมดครับ
อืม อืม
ดึงออกมาเอ้ยอะไรวะนี่ ใส่กลับไม่ถูก
เออ เออ
พูดถึงบรรยากาศงานเนี่ยค่ะพี่จันจิก็
เปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนชุดทันใช่ไหมต้องมาเราต้องมาเปลี่ยนชุดด้วยใช่ไหม
อ๋อเอาไปเปลี่ยนที่งานครับก็ทันอยู่
อืม
เออเป็นไงบ้างกับบรรยากาศของแม่แอน
พี่จันจิก็ได้
โอ้งานบรรยากาศเอ่องานแต่งของแม่แอนก็ดีมากๆนะครับมีแบบเหล่าศิลปินมีเอ่อเด็กๆใน ที่เป็นสนิทกันในวงการมากันเยอะมากครับก็แบบมีทั้งผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นงานที่แบบอบอุ่นน่ารักมากครับ
ก็เป็นอีกงานหนึ่ง
อืม
ครับ
ที่พี่จันจิได้ดอกไม้
ซีนซีนนั้นยังไง
อีกแล้ว
ซีนที่ถ่ายรูป
อ๋อ
แล้ว
รวมแล้วก็ถือดอกไม้อ่ะ
อืม
อ๋อจริงๆครับผมก็น้องก็ได้ดอกไม้ครับแต่ครับ
มันจะมีซีน
แต่น้องไม่ได้ได้โดยตรงอีกคนนึงได้แล้วเขาเอามายัดมือน้อง
ยัดมือน้องเหรออ๋อกลัวน้องจะเสียตำแหน่งกับการที่มือเหนียวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช
เขาเขาได้ฉายานี้มาตั้งหลายปีแล้ว
่ ใช่ครับก็เลยก็ต้องตำแหน่งต้องคงอยู่
ไม่มีการแบบปฏิเสธบ้างหรอแบบว่าปัดป้อนยามาอย่างนี้
ผมกำลังดูรถอยู่รถจะจะกลับบ้านได้ไหม
อ๋อ
น้องเขาก็ไปรับดอกไม้ผมก็ไปดูรถต่อ
รับแล้วก็ยืน standby รอเพื่อจะถ่ายรูปรวมกับแม่แอน
รอว่าเอ๊ะเดี๋ยวจบงานเราต้องกลับบ้านให้ได้นะอะไร
เอ
อ๋อ
แต่แต่ตอนนั้นคนในงานเขาแซวกันอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้ยินไหมตอนนั้น
อแต่ใน
ผมเออกำลังซ่อมรถอยู่
อ๋อ มารู้ตอนหลัง
มารู้ตอนหลัง
เพราะคิดว่ามันเป็นอาถรรพ์นะเขาได้หลายเขาปกติบอกว่าสามช่อต้องแต่งแล้วแต่เนี้ย
อาถรรพ์เลยเหรอ
หมายถึงว่าสามช่อต้องได้แต่งแล้วแต่เนี้ย
เออ
มันน่าจะเป็นสิบแล้วมั้ง
น่าจะเป็นโหลแล้ว
เขารับได้อีกครับเขาโอเคเขา happy แต่คือมันก็เป็น เป็นแบบกิมมิกอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับอย่างงานนี้ก็น้องก็ไม่ได้ได้หรอกแต่ว่าคนก็แบบอยากเล่นแกล้งน้อง
แสดงว่าก็เป็น
เออ
signature ของพี่จันจิแล้วว่าเวลาจะไปงานแต่งไหนต้องมีดอกไม้ติดไม้ติดมือเขาตลอด
ใช่ครับแล้วก็เขาแบบไม่รู้ครับดอกไม้ลอยไปหาเขาตลอด
โอ้มีแรงดึงดูดเหรอ
ความสวยดึงดูด
ไม่รู้มันลอยไปหาเขาตลอดครับ
ไม่ต้องการไม่ต้องกระโดดเซตอะไรอย่างงี้ไม่ต้องใช่ไหม
เขาไม่ต้องยืนอย่างนี้ก็เข้าเลย
เออ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปแรกๆอ่ะที่พอไปเข้าในมือเขาโอ้มีใจหวั่นมีหวั่นไหวว่า มันต้องแต่งเหรอหรือว่าต้องยังไงมาหรือว่ายังไงตอนแรกๆที่เขาได้อ่ะ
อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้
ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับก็คือเราเราก็ happy อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็แบบสนุกอะไรเงี้ยน้องก็แบบน้องก็เป็นคนที่แบบไปงานเขาก็อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยน้องเขาก็เต็มที่บางทีบางทีการที่มารับดอกไม้เงี้ยบางคนเขาอายเขาเขินไม่ค่อยออก
เออ
เออ
มากันอะไรเงี้ยแต่น้องก็จะแบบ
ไม่อายเหรอ
ประเทศเหรอ
ไม่อายก็ไม่ได้คือไม่ได้ว่าไม่อายแต่คืออยากให้งานสนุกครับ
อ๋อ entertain
อยากให้อยากให้งานสนุกอะไรเงี้ยอยากให้แบบเออคนเฮฮาสนุกกันอะไร
เออไม่งั้นพี่ถามหลังไมค์พอก็ได้มาเขาเก็บไว้ไหนอ่ะ
ไม่ เขาก็คงเอาก็รอมันแห้งอะคงจะต้องทิ้งมันนะครับพี่คงไม่ได้เก็บไปถึงสุดหรอกครับ
อ๋อ แต่ว่าเก็บไว้ <laughs> แต่ว่าที่ในไทยก็มีแล้วที่มิวนิกต่างประเทศก็มีคนเอาดอกไม้มาให้พี่จันจิเหมือนกันใช่ไหม
ต่างประเทศเออ
ที่มิวนิก
ใช่ใช่
อ๋อ
ที่ไปเที่ยว
ใช่มีคน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าที่ไปเที่ยว
มีคนเดิน
ใช่ครับ
ล่าสุดอืม
มาให้
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่จันจิเหมาะกับดอกไม้เขาเลยเอามาให้ตอนนั้น
signature signature
ไม่อะครับเขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่มิวนิกครับแล้วเขาเขาขายดอกไม้เขาก็เลยเอามาให้ครับ
อืม อ๋อเหรอ
ครับ
อ่ะเขาจำนะเขาจำจันจิได้
เขาจำได้
เขาจำได้เขารู้จักน้องครับเป็นแฟนคลับน้อง
อ่า
อ๋อเหรอ
ครับ
เรามีหึงหึงหวงหวงไหมคะ
ไม่เขาเป็นผู้หญิงนะจ๊ะเที่ยวมาให้
อ๋ออ๋อเราไม่รู้ไงพี่
ใช่ใช่ ครับ
คนคนสวยๆต้องเหมาะกับอะไรงามๆใช่ไหมคะดอกไม้งามอืม
ใช่จ้ะ ก็ happy อะเขาน่ารักมาก
อืมทริปนั้นก็เป็นยังไงคะ happy ดีทริปทริป
คลิปหวานไหมคะคลิปหวาน
ทริปก็ happy มากครับผมก็แบบได้มีโอกาสเดินทางไปกับแม่กับครอบครัวอะไร
โอ้กับคุณแม่ของเรากับทางพี่จันจิ
ใช่กับแม่ของผมครับ
<laughs> ของทางพี่จันจิเลยไหมคะ
แล้วก็ได้จีไปด้วยครับ
อืมทริปนั้นมันเติมพลังให้กับเราอย่างไรบ้าง
ก็ผมเป็นเป็นความฝันผมอยู่แล้วผมอยากไปเที่ยวมันอยากไปทัวร์ไปเที่ยวในที่ที่เราแบบเอ่อที่ที่พ่อผมอยู่หรืออะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ก็ก็เลยมีโอกาสคราวนี้ก็ว่างก็เลยได้ไปครับ
อืมพี่จันจิสร้างตำนานอะไรไหมคะในนั้น
ไม่มีไม่มีนำนานอะไรใช่ครับก็
ไม่มีเนาะ
happy เที่ยวกันด้วยดีครับ
อืมถ้างั้นขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะก่อนหน้านี้ที่พี่จันจิได้ตัดพ้อไปว่าเวลามันเวลาจะบอกเองว่าเราเหมาะกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จะจิตแล้วเออ
ที่โพสต์ทาง
เขาโพสต์เหมือน
เรา
Facebook
ตัดพ้อนิดๆอ่ะ
เราเห็นไหมเรื่องนี้ไหม
แบบว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมมาให้มันเวลาเป็นคนตัดสินอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้นี่
อ๋อครับ
คนก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็แบบไปโยง่มาว่าเกี่ยวกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ๋อครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้แต่ก็ก็เป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออถ้าน้องเขาเครียดนะ
อืม
เพราะช่วงนี้เขาโดนแบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรา ฮิวใจไงเขาบ้างเออคอมเมนต์โซเชียลอ่ะ
คอมเมนต์อะไรเงี้ยเหรอ ก็พยายามบอกเขาครับว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยแต่บางทีคอมเมนต์ก็แรงเหลือเกินก็อยากจะบอกคอมเมนต์ด้วยว่าเออบางทีก็เบาๆหน่อย
เออ ถึงก็บอกบอกเขาที่คอมเมนต์มาเนาะ
เออ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีการคอมเมนต์มัน บางทีมันรุนแรงเนาะหรือว่ามันมันมันควรจะมี limit นิดนึงครับการที่เราคอมเมนต์ใคร
อ่ะ
ค่ะจริงๆ
เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาคอมเมนต์เราแรงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอมเมนต์คนอื่นน่ารักน่ารักด้วย
อ่า
จริงๆเขามีมาหน่อยใส่เรามาหรือมีมาเล่าให้เราฟังว่าเออเจออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเจอประจำอะครับเขาก็เขาก็คงมีการตัดพ้ออะไรเงี้ยบ้างครับ
อืม
ดูว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นไหมคะว่าเขาอาจจะเครียดเรื่องงานหรือว่าเครียดเรื่องอะไรเหมือนกัน
เขาทำงานเยอะมากเลยครับเขาก็ตอนนี้เขามีแบรนด์ของเขาด้วยอะครับแบรนด์เอ่อเสื้อของเขาแบรนด์กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาก็คงอาจจะเอ่องานเยอะครับแล้วก็อาจจะเครียดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า สิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจกลับมาได้อะค่ะ
กำลังใจก็คือไปซื้อกระเป๋าเขาแล้วก็ไปอุดหนุนเสื้อเขาอ่ะเอออันเนี้ยจะดีมาก
ก็ไป support ทางเขา
เออ
ใช่
แล้วสิ่งที่เรามอบให้พี่จันจิล่ะคะทำให้เขาแบบยิ้มได้คืออะไร
ก็จริงๆน้องเป็นคนสบายๆง่ายๆครับก็แบบเราไปเที่ยวกันแบบหรือไปดูหนังอะไรเงี้ยก็ happy แล้วครับ
อืมเขาเป็นคนที่ซีเรียสกับสิ่งเหล่านี้นานแค่ไหนครับพี่โอ
ซีเรียสกับพวกคอมเมนต์เหรอ
กับ คอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
ผมว่านานแล้วล่ะครับเพราะว่ามันก็ก็มีคนที่แบบว่าคอยคอมเมนต์แบบในเชิงลบอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับโพสต์ล่าสุดพี่โอได้เห็นไหมคะ ที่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 จันจิโพสต์ล่าสุดเนี่ยค่ะ
อันไหนนะจ๊ะ
ได้มีการพูดคุยกับเขาไหมได้เห็นไหม
อ๋อครับก็อาจจะผมว่าก็อาจจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผมก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้
แล้วก็มีแบบว่าหลายๆคนชมว่าก่อนหน้านี้เขาจะเจอเขาโดนดราม่าหนักมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับคนมาชมเขาว่าเออเหมาะสม
รู้สึกไทย ไม่ต้องพูด โอ
แบบว่า
เขามาการันตี
้
คู่ควรแล้วอะไรอย่างนี้เออ
ให้ คุ้มค่าที่คุณคู่ควร
อ๋อครับ
เออ
ครับผม ก็ก็ก็อย่างที่โอบอกครับน้องก็น้องก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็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 แบบงานเขาก็เยอะด้วยช่วงนี้เขาก็ทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออการที่มันมีคอมเมนต์แรงๆบางทีเขาก็อาจจะแบบเอาเก็บไปคิดมากได้
มาที่คอมเมนต์สนุกปากแบบนี้พี่จันจิคิดว่าอยากจะใช้ กฎหมายอะไรตัดสินไหมคะ
น้องก็คงไม่ถึงยังไม่ถึงจุดนั้นหรอกมั้งครับแต่ว่าก็โอก็แค่ถ้าโอเป็นในฐานะที่ที่แบบเป็นห่วงน้องเขาเนาะก็อยากจะบอก
ฟ้องไหมฟ้องไหมอย่างเงี้ย
อืม
ให้แบบเออถ้าแบบใครที่คอมเมนต์ก็อยากให้แบบ มี limit นิดนึงหรือว่าแบบ
อืม
เรียกว่าอะไรอะครับคิดถึงใจเขาใจเราบ้าง
เขาเคยร้องไห้ให้เราเห็นไหม
เขาเครียดนะครับเขาก็มีเศร้าจริงๆครับ
อืม ประมาณนี้นะโอเคครับขอบคุณคร
โอเคค่ะ
จ้ะฝากไว้ด้วยนะครับฟู้ดทรัครักหมูเด้งอ่ะ
ับ เอ้ย นี่แหละกำลังจะถามเลย
วัน วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนี้ครับจะเข้าโรงแล้วฮะก็ฝากคนไทยอย่าลืมอุดหนุนหนังไทยกันเยอะครับช่วงนี้ครับหนังไทยเข้าเยอะเลยโดยเฉพาะฟู้ดทรัครักหมูเด้งนะจ๊ะ
เป็นหนังครอบครัวเหรอ
วันนี้พามาด้วยค่ะ
อันนี้บูเด้
อันนี้ไม่ใช่
อ้าวหมูเด้งเหรอจ๊ะ
ขาดนักแสดงเลย
เออ
แม่จนนะไม่โอ้ถามจริงเราได้ค่าตัวไหมหรือว่าเราเล่นฟรีเพราะหลายคนรู้สึกว่า
เออ
เขาแซวไง
ตั้งแต่เขาดิวเรามาจนเขาหลอกเราขายเสื้อจนทุกวันนี้เราเป็นพระเอกของเขาแล้วเราได้ค่าตัวไหมหรือว่ายังไงพูดเลย
เอาเอาว่าเขาจ่ายจนผมต้องผมทำให้เขาทุกอย่างเอางี้ดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่
จ่ายกว่าปกติเหรอ
ที่สุดก็คือคือเลี้ยงดูทุกอย่างพาไปกินข้าวทุกอย่างอะคือผู้กำกับผมแน่นอนจริงๆ
เออ
เอ้ย
แต่แต่แต่ในมุมที่นำเสนอคือพาเราไปตากฝนตากแดดนู่นนี่นั่น
อ่ะอันนั้นตอนถ่าย <laughs> ตอนถ่ายมันเลี่ยงไม่ได้ฮะ
อ่า อ่า
ครับไหว้ก็แล้วปักธูปก็แล้วแต่ฝนก็ยังมา
อ่า จริงๆผู้จัดการไอ้ผู้กำกับเขาดูแลเราดีมั้ย
เออ
ดีมากครับผู้กำกับแบบเอ่อตั้งใจมากก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยฮะต้องไปให้กำลังใจทีมงานฟู้ดทรัครักหมูเด้งแล้วล่ะจ๊ะ
เออ
ยี่สิบแปดสิงหาแล้วจ๊ะ
เออ อืมเขาให้มาแล้วเขาจะเอากลับไหมล่ะเขาจะหลอกอะไรไหมล่ะ
เออคือเขาเอาไปเยอะแล้วด้วยแหละ
เขาต้องเคลียร์ตรงนี้บัญชีทรัพย์สินให้ละเอียดมันคือยังไง
ก็คือคือคือที่ผ่านมาอย่างเก้าอี้นวดหรือว่าไอ้ตุ๊กตาที่บ้านอะไรเงี้ยบางตัวก็ได้ฟรีแต่มาขายเพื่อนแสนกว่าอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าพอมาเป็นผู้กำกับเขาก็ให้คืนเพื่อนเขา
อ๋อ แต่ว่าเขาบวกล่วงหน้าก่อนที่
เขาได้เอาไปแล้วเขาก็เลยเอามาจ่ายตอนนี้
อ่า อ่าเขาเลย
มันคืนทุนยังคะ
ยังไม่ค่อยคืนเลย
เออให้กำลังใจเขาไงเพราะเขาค่อนข้างเครียดมากเพราะว่าฝนตกมันต้องยกกองมีค่าใช้จ่ายให้เป็นพระเอก
เออ แล้วก็การใน
ให้กำลังใจตลอดแล้วก็แบบคอยบอกเขาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็อีกอย่างมันเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยที่เขาแบบเต็มตัวอะไรนอกจากแดงพระโขนงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองเขาก็ ก็อยู่ให้กำลังใจเขาตลอดครับไม่ว่าจะมีอะไรก็ก็จะช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
จริงๆโอ้กดดันมาเพราะว่าเขาคาดหวังว่าโอ้มามันเป็นพระเอกพันล้านมาก่อนมันจะต้องมาช่วยหมูเด้งเขา
ผมผมเชื่อเหลือเกินว่าหนังเรื่องนี้มันมีมีพลังงานที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นการแบบรวมตัวคนที่แบบรักหนังอะไรเงี้ยแล้วก็แจ็คก็เป็นคนที่รักหนังมากๆอยากทำหนังดีๆออกมาก็ผมว่าเรื่องนี้น่าจะถูกใจคนไทยแล้วก็อยากให้คนไปสนับสนุนกันเยอะๆครับ
อ่าไม่พี่ถามเรื่องนึงเรื่องหนังที่ครบรอบพี่โชน
จ้ะ
ปีนี้เขารอบสิบห้าปีป่ะใช่ไหม
จ้ะนานแล้วเหมือนกัน
นานแล้วจ้า
จ้ะ
แต่น้ำไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
เป็นไงบ้างมันมันเอาทรงจำของเราเป็นไงบ้างกับพี่โชน
โอ้โหกับพี่โชนก็ปีนี้ก็สิบห้าปีแล้วครับก็พูดไปก็ไวเหมือนกันครับก็ก็รู้สึกก็ยังเป็นหนังที่แบบ มีแฟนคลับคิดถึงโออยู่ตลอดเลยครับโอไปไหนก็ยังมีคนเรียกโอพี่โชนยังแบบหนูเป็นน้องน้ำนะน้องน้ำไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมีน้องน้ำเกิดทุกรุ่นเลยป่ะเกิดทุกเจน
มีน้องน้ำเกิดทุกเจนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรา happy ครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ได้ได้เล่นเรื่องเนี้ย
เออมันเป็นยังไงบ้างหลายคนบอกว่าแม้วันนี้ให้โอกลับไปใส่ชุดพี่โชนโอก็ยังใส่ได้พี่โชนเล่นบาสได้ไหม
ได้ครับผมผมยินดีครับ
คิดว่าหน้า
ผมไม่เกี่ยงงานอยู่แล้ว
ไม่คิดว่าหน้าเราเพราะคนบอกว่าหน้าเรายังเหมือนเดิม
สามไหว
ก็อาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ซิ่วมาก็อาจจะได้
เออซ้ำชั้น
ก็ยังได้อยู่
ซ้ำชั้นเหรอ ซ้ำแล้วซ้ำอีกเหรอ
รุ่นเรียนมัธยมเลยนะซ้ำชั้นอย่างนี้เนาะ
อะไรอย่างนี้เออ
เออ
ใช่ครับผม
จริงๆมันให้อะไรกับเราบ้างกับพี่โชนในวันนั้น
โอ้โหได้ให้เยอะมากครับอย่างเรื่องสิ่งเล็กๆก็จริงๆอีกหลายเรื่องนะครับแต่สิ่งเล็กก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ
อ่า
เอ่อมีชื่อเสียงไปหลายประเทศมากๆอย่าง
ไปเมืองเบิกเบิกทางให้ไปเมืองจีนเลยมะ
ใช่อย่างที่ไต้หวันก็มีมีได้ทำรีเมคด้วยครับแล้วก็เอ่อใช่ครับก็ยังเป็นหนังที่ทุกคนยังดูถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยครับพวกก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
แสดงว่าถ้าโอ้กับใบเฟิร์นกลับไปใส่ชุดนักเรียนตอนนั้นก็ยังได้
ๆตอนนี้เหรอฮะ
เออตอนนี้ไปใส่ตอนนั้นน่ะ
ได้สิจ๊ะ
อื
เพราะว่าหน้าเรายังเป็น
ม เหมือนเดิมสตาร์ตอนนี้
แต่ก็จะเป็นเด็กซิ่วนิดนึง
เออ
เออโอเค
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสร็จแล้ว